ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง Pore Pharoi ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้กะบรรยากาศดีๆ นะคะ อยู่ลานธรรมพ่อปู่นาคมหาราชเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ครูบาอาจารย์นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ มื้อนี้เฮากะกำลังนะคะพี่น้องคะ เตรียมเฮ็ดฐานพระแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง Pore Pharoi นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ขอฮัลโหลโปรข่าวนะคะ แจ้งบอก FC แฟนช่องนำเด้อค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ พ่อปู่นาคมหาราชนะคะ เพิ่นกำลังสิหล่อพระใหญ่หรือว่าเฮ็ดฐานพระนะคะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากร่วม 10 ร่วม 5 เนาะค่ะ อยากขอห้อยขอแขนนะคะ ติดต่อพ่อปู่นาคมหาราชโดยตรงได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ นี่แหละค่ะ อานิสงส์ใหญ่บุญใหญ่นะคะพี่น้องค่ะ มาตุ้มมาโฮมเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดโชคหมานนำพ่อปู่นาคเฮางวดนี้นะคะพี่น้องค่ะ หรือว่าสิเป็นเลขลาวก็ดี เลขไทยก็ดีนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ ถ้าได้แล้วทำบุญจะได้มีทุนต่อนะคะ ผู้ใดอยากร่วมนะคะ เฮ็ดฐานพระนะคะ อยากให้ฐานแข็งแรงแข็งแกร่งบ่สั่นคลอนนะคะพี่น้องค่ะ ฐานแข็งแรงแข็งแกร่งไม่สั่นคลอนนะคะพี่น้องค่ะ มาร่วมกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เฮ็ดฐานเนาะค่ะ เพื่อที่สิเฮ็ดให้ฐานและครอบครัวเฮาแข็งแรงแข็งแกร่งไม่สั่นคลอนนะคะพี่น้องเด้อ เอาค่ะ มาร่วมกันได้นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่ก็เฮ็ดสร้างนี่สร้างกันเองเนาะค่ะ พ่อบอมบอมฟูเด้อค่ะพี่น้องเนาะ พ่อบอมฟูสวัสดีค่ะ ค่ะ มาเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเนาะ เพื่อที่สิได้ฐานแข็งแรงเนาะพ่อเนาะ
การเฮาสิสร้างสิแปลงหยังก็สู้สร้างรากสร้างฐานบ่ได้ดอก
ค่ะ ถ้า
ฐานเฮาแข็งแรงหยังก็แข็งแรงไปนำ
ค่ะ เนาะพ่อเนาะ
สุขภาพก็แข็งแรง การเงินการคำก็แข็งแรงขึ้น
ค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาตุ้มมาโฮมเนาะค่ะ พ่อปู่นาคมหาราชเนาะพ่อเนาะ ค่ะ ติดต่อพ่อปู่นาคเฮาโดยตรงเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับผู้อยากร่วม 10 ร่วม 5 นะคะพี่น้องเนาะ เอา สุดท้ายนี่ มาไปฟังพ่อปู่นาคมหาราชเนาะค่ะ ขอตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ จากพ่องั่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมตัวรับทรัพย์เลยค่ะพี่น้องค่ะ รวยกันยกช่องเลยจ้า
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาครู ธรรมบูชาครู สังฆบูชาครู พุทธบูชาพระธรรม ธรรมบูชาพระธรรม สังฆบูชาพระธรรม ปัณฑิตวา สัพพพุทธานัง สัพพคุณเมสินัง ปาเทจะ อาจาริยสัพพทัง มาคานัตสนัง ภูเมสุเจวะ <coughs> สักเกสุ พรหมเทเว เมธิเก กาหามิติ ภริกมัง สัทธายะ พุทธสาสเน สัพเพปิ อันตรายาเม มเหสุง ตัสสะเตชะสา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สัพพาสิทธิภวันตุเต พุทธคารวตา ธัมมคารวตา สังฆคารวตา บิดามารดาคารวตา อาจาริยคารวตา พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม พุทโธ ธัมโม สังโฆ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยายะ ตถาคโต สิทธิเตโช ชโย นิจจัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สิทธิพุทธัง สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง สารพัดสิทธิภวันตุเม อางัสสะ สิทธิลาโภ มหาโภโค มหาเตโช มหาปัญโญ ปิโยนาคาคันธปริตังปิยมวนาชาเรติภริตวานาเมตังสเมตาปทันตาอวิกิตกิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรุเปสิริสิขรตเตจันตริเกวิมาเนติเปรเตจะคาเมตรุวนาคาเนเทวตุมหิเกเตภูมาจยันตุเทวาชนะธารวิสมิยคคตปนาคาทิตันตาสันติเกยังมุนีระวรวจนังสาทวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอายัมมทันตาธรรมสวนกาโลอายัมมทันตาธรรมสวนกาโลอายัมพทันตาสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอบุกสารพัดกูจะพุก โอมโบพุกพุกกูจะพุกขันบักเบงอยู่ในค่ายให้ลูกลูกพุกเทียนคู่ให้แข็งกับแข็งไตแสงเทียนลงมองพระองค์ข้อกำลังมาเลิกเก่าสิบสันสมาธิทำหอมเขาหน่อยให้น้องมาเถิดโอมโอมพุกพุกสารพัดกูจะพุกโอมพุกกูจะพุกพระพุ่มเจ้าทีกูจะพุกทั้งเจ้ากรุงพาลีกูจะพุกทั้งแม่ธรณีกูจะพุกทั้งพระฤาษีทั้งสี่ตนเทิงจึงใส่กูพุกพระเวทมนต์เลขยันวันยาพุกทั้งพระคาถา108คัมภีร์กูจะพุกทั้งพระฤาษีปริยกฎเทิงจะออกโพเดกูพุกผีขโมยในพระมายากูจะพุกทั้งพระอินทร์พระพรหมยมการกูจะพุกทั้งนั่งมาเลลูกออกกูจะพุกขวาลายไปวันนั้นกูจะพุกทั้งพระจันทร์ทั้งคืนกูจะพุกทั้งรูปภาพรูปพระและรูปปั้นทั้งปางกูจะพุกทั้งเส้นเอ็นและกระดูกหอยถูกมนต์นิอุบุกสวหะพระฤาษีทั้ง108ฤาษีแก่กูพุทธังสรติธัมมังสรติสังฆังสรติอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังทิสวนาตังอาหังนุกะโอมอุบุกสวหะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อมบุกพุกกูจะปลุกพอง้างให้ลูก มาเคลียร์ข้อได้ตัวกูก็มาอมลูกมาลูกอมตื่นมาตื่นอมสวะฮะ พอง้างเอ้ยมื้อนี้ลูกขอกราบอาราธนานิมนต์เด้อผู้ขาที่ขอลงทรง เอาพอง้างลงทรงขอเลขขอเบอร์ขอบัตรขอเบอร์ไปตั้งคุณก็ได้ลูกตั้งคุณต้องก็ได้ขอบัตรขอเบอร์ให้ลูกให้หลานเขา งวดประจำวันที่17เนี่ยเขาออกผิดเวลาดอกเขาเปลี่ยนไปจากวันที่16เป็นวันที่17เป็นวันที่17มกราคม2569ขอตัวที่สิออกเด้อพอเด้อมื้อนี้ขออนุญาตบัตรคำเอามื้อนี้ลูกเต้ามีแนวมาถวายพ่อนำ มาสอบมาถามเลยเด้อผู้ใดถามเก่งนั่นน่ะ
บอกแม่มาแน่
บอกอีแม่มาเนี่ย
บอกแม่มาแน่พ่อ
ยาย
ได้ ได้
เอา กินอิ่มๆแล้วไปน้ำเอาเลขมาให้ลูกให้หลานเด้อน้ำให้ลูกให้เต้าเด้ออมพ่อนี่บ่เอาพ่อนี่ล่ะเนาะ
ในห้อง เอาไปตั้งไหนล่ะ
เอาไปใส่ล่ะ
เดี๋ยวหายายหอมก่อน
หามาตัวผู้เว้าเก่งๆ
ผู้เพิ่นถามเพิ่น
เว้าเก่งถามเก่งเนี่ยเอาไว้โดนแล้วกูเมื่อย
เป็นในห้องมาเถอะ
แล้วย่างเข้าไปในเฮียนร้านแม่ครูน่ะ
เรื่องยังในห้องเปิดโทรศัพท์อ้อมๆเนี่ย
เธอเอิ้นที่ล่ะ
แล้วย่างเข้าไปในห้องแล้วกิน
เราเจ็บขาแล้ว
เริ่มพัดลมดูพ่อ
ลบมาถึงละปัว
ลมเมื่อวาน เจ็บขาอย่างนั้นกับเทิงอีหลาโอ้ยเครียดแล้วต่อไปบ่ต้องเอาลูกกูไปแล้วซั่นนะ นั่นก็ให้เจ็บขาเข้าคือกันนะครับแม่น่ะทางเดียวกันถ้าหมุนกันได้บุ
หลุมมันหลาย
รถมันเบรกแล้วมันเกิดนะมันบ่มันอืดมันว่ามันอืดเลยจ้ะเราเลยเก็บ
ได้โหยบึ้มรถติ
เออ
ทะเบียนตัวได้ละหึ
โอ้ เข้าไปเมียนเลยทางไหนบุ ม้วนแน่ม้วนแน่คุณแม่ บ่โอ้มันอาบน้ำอยู่บ่ นะผู้ใดถามก็ถามรถเถาะตั้งใจถามเอา
ถามเด้อพ่อน
ว่ามันอาเยอะปอกูเมื่อยกูว่างเด้เข้าใจบ่
ค่ะพ่อ
คันเพิ่นบ่ยอมว่างจะเทื่อมาดึงมือออก
ค่ะ
มันเคยเป็นแล้ว
อืม
บ่ฟูมาเบิ่งซอยกันไหม
เมื่อยจนได้แกะแขนออกกูเด้เพิ่นพาไป
เอ้ยแม่พูดกันแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมกัมมโปนกัมตะเบง เมตตาสุเรอพงางเอ้ย จอยเกยทรัพย์เอาสีมาให้กู มานิมามะมามาสวาหะ โอมกัมตะเบง กัมมาโปนกัมตะเบง เจ้าจงเอาสีเกยทรัพย์มาให้กูเด้อพงังเด้อมหางานตันติโอมสวาหะ โอมมาโปนกัมตะเบง เจ้าจงเอาสีมาให้กูมานิมามะมหางานตันติโอมสวาหะ โอมขลุขลุกูจะปลุกพงังยังหามาแค่ข้อในตัวกูกะมา โอมลุกมหาลุกโอมตื่นมหาตื่น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอายนาติเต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 โวอูชาทีนาคาสีเตโมหาชาตาลีอัตนาสีเตอนันโนธัมมะกตาติเอวะอาเอโออะยินิอีอูอะยิติอีทูวันลาอีอะเยติอีติอีอูอาชันทะทีทาโลชาลีทีเลกลาชตาอีติอีอูอาชตาอาชตาอิตินากโลโซยนะโอหาชนะกาลีติติเกิดทุทุภูอุสติติอีอูยนะกุโตอายินะกลาชตาอูจิกิโกมาวะวะเล สวนกูไม่หาง
โอ้
เฮ้ยเยตุกตุบาลิกตุอาฮะ
ยเอิ้นมา เรื่องบุญบารมีล่ะปู่มาขอโลกไปขอโชคขอลา
โอ้ยนาทีจะโต กิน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 ข้าวกินเหล้าบ่ทันอิ่มอยู่กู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 เอาเจเจโจโกจะมาเจเจมาแล้วเจเจโจโกแล้วเจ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 หัวจะตีตีโกโตพาชาตาเอาเลขไทยบ่
บุญบ้านอื่นนะปู เอาเลขไทยเจ้าค่ะปู
ใช่แล้วปู
อายนะคูทุรมาลาคูทิกาโตโตโมโจติติติโมโจโตโมโลจตาอายนะกะลากะลาเกทาหนึ่งแปดหาหนึ่งหาสองหนึ่งอติเตโกโลโสจาตินาภูชนะกะลิชิเตเตโกเจโอจมาเจโกเชเตโกโจมาจิอาจนะกะธามาเต
เอาสาธุปูสาธ
สาธุ
อารานาเลเตุนาโลชาโทมันลาสติอัตนากะลาสตายนะคุรมะกะริเสเอเตโนโล อาวาจนะเวนะเว
ส
ส
สาธ
าธ
าธุ
ุ
ไม่รู้ว่ามาบอกกันเนาะ
แต่ตาปู ดึงออกไหม
ว่าอันนี้ก็ออกแล้วได้แล้วล่ะ
เออ
ว่าขนาดปล่อยคันเลขได้แล้วปล่อยรถไหมเมื่อยดิ เขียนให้เบิ้งเนี่ยมาเนี่ย
ฟังไหม
วัดต่อกันนะ
ห้องนั่ง
อืม
นั่งเอาอยู่ในห้องแล้วไม่ได้ไปเอาไซดอก
อืม
คันว่าแล้วมันที่คือการแก้ตัวเมื่อคืนที่ว่าให้พอฟูฟังก่อนแล้ว
อืม
บัตรเลขสิออกเลขแล้วบัตรเลขสิออกไปย่างของน้ำไหมมาบอกเขาไหม
อืม
เลขมันสิออกสามหา
อืม
ดาวแล้วเมื่อคืนเนี่ยมาบอกอย่างย้ำเด้อย้ำเขาบอกไปแล้วว่าสั่นแหละแต่กี้เขาบอกก็เลยวางสิ
เราไปเบิ่งลูกเขามาแล้วเด้
อ๋อโอ้ย
แม่ไปสองตัวนั่นดิ
พากันจื้อบ่ได้เลยบ่
28
5152เอา
51 52 521
อืม
เลขสองตัว28
บ่มีแค่นี้เด้
มีแค่นี้
อืมเออบ่
มีแค่นี้ 251
กับ 21
แม่นแม่น
851
751 851 521
แค่
อืม อืม
ข่อยก็ได้ยินผู้เดียว28
อืม
เอาเขียนมีแต่หูยายหอมได้ยินก็แล้วแต่หูยายหอม
เลขมักหรือเปล่า 28
บ่
<laughs>
มีในสมอง
นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ละไอ้พ่อเพิ่นน่ะแต่ว่าบัดนี้หมู่เพิ่นมาลำหลายหลาย
หมูมาล่ำหลาย
หมู่มาลำหลาย
อ่า
851กับ21
ให้มันมาแน่มันมาเถอะนา
เอิญเพิ่นไหว้โพดเพิ่นมากินข้าวก็กินเหล้าพันอิ่มอยู่ว่า
แม่นเพิ่นกับเพิ่
ฮะ
ซั่น
นบ่ได้ว่าบ่ว่าพวกลูกบ่เฝ้าเพิ่นฮอดเพิ่นว่าเพิ่นกินเหล้าเออกินเหล้าทันได้อิ่ม
เพิ่นว่าเอิญเพิ่นไหว้โพดเพิ่นกินเหล้าก็กินข้าวบ่ทันได้อิ่ม
กินเหล้าบ่ทันอิ่มอยู่
เออก็เลย
ว่าเอาสนะอีพ่อเอาขึ้นไปเอากินให้อิ่มไว้ซะเอา
เออเอาเอิญเพิ่นไหว้โพดว่าซั่นเศร้า
เอาเอา
เอาซะเอา เพิ่นมักแนวนี้เพิ่นบ่คือเฮาเด้ มักแนวนี้
คือเอิญมาไหว้แท้เพิ่นว่า
เสียง
ว่า
อืม
เพิ่นมักแนวนี้จังว่าได้อยู่ในหิ้งพระบ่ได้ตัว
อืม
ต่อไปก็เดี๋ยวให้พี่ละต่อไปสิมาลักเอาเถอะ
อืม
มีไผกล้ามารักแล้วก็สิตาแดงยิ่งครึ่งใส่เขา
อืม
จัดไป51 บุ้ย
อืม
เขาล็อกคุณยายเลย ยายนี่ถือสุงวดเลยยายนี่
ให้พี่น้องเข้าไปตัดเอาเนาะ
อ่ะ
พี่น้องเข้าไปหาตัดเอา
ลงหาหมู
มี
มันเป็นหาสองกับหาหนึ่งเลขสองตัวขับข้างล่างน่ะเออ
อ่า 52 51
ผู้ได้ยินสองค่ะ ฟังไหมผู้ได้ยินหาสองหนึ่ง
เอาข้อ
นี่แหละเน้น
FC แฟนช่องของทุกๆช่องเด้อ คือเสียแล้วเนาะมื้อนี้พรปูนาคลงทรงโอ้ยพองั่ง เพิ่นมาบอกว่า751 851 251อัน521พี่น้องสิตีไปเป็นอีหยังก็แล้วแต่ ผู้ใดสิมักเห็นเป็นตัวใดก็แล้วแต่มันคือสิบ่มีเลขอันหัวกลมๆลงท้ายลงหัวมาพาคือผู้ว่านี่หรอก <laughs> เอานี่เด้อพี่น้องเด้อเลขไทยเด้อพี่น้องเด้อ
แนวทางรัฐบาล
ไอเอาทางรัฐบาลไทยพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยตัดออกมาแล้วมันสิเป็น นี่ยังนี่
เจ็ดห้า
57 58 51นี่มันมาอยู่แล้ว
อืมโอ้
จ้ะ
ค่ะหาหนึ่งมาอยู่แล้ว
51มันมาอยู่แล้ว ก็จะเป็น57 58กับนี่ถ้าตัวนี่เนาะตัวหอยตัวแขนเนี่ยมันมา21นี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
521มันจะมีอยู่ซ้ำนี่พี่น้องก็ไปมากกะเลือกเอา ว่าถึงพ่อผู้นาคน่ะพ่อผู้นาคมักบ่ถือตัวละ
อืม
เพราะว่าพ่อผู้นาคปล่อยไปมันก็ใกล้ๆกันนี่เด้
อืม
พ่อผู้นาคปล่อยไปงวดก่อนว่ามัน7 1 7 1 8 7 8เด้เนาะ
อืม
มันว่ามีแต่ 15งวดนี้เพิ่นให้เต็มๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ให้3ตัวเต็มๆออกแล้วค่อยมาว่ากันใหม่
อืม ค่ะ
ออกแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ FC แฟนช่องเห็นแล้วเด้อเอาผู้ใดแคปหน้าจอไว้พอได้เด้อลูกเด้อแล้วส่งมาให้พอได้เพราะว่าพอบ่มีเวลาได้เฮ็ด พ่อก็สิบอก FC แฟนช่องของพ่อ
ค่ะ
อืม
เอาเห็นชัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ฝากบุญฝากงานในเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะงานไหว้ครูพ่อไหว้ครูวันที่ 6 บ่
วันที่ 6 ไหว้คู่วันที่6ที่ 7วันที่8มื้อนี้จากกัน
ค่ะ ค่ะ
คืนวันที่6จะมีหมอลำ อาดอนตาลหมอลำทั้งเล่าว
อืม
อืม
หมอลำนั่นพี่น้องมาฟังลำเขาเจ้าสิมาเป็นครู